Welcome to TurboCraft Garage วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับอีกหนึ่งรถกระบะออฟโรดตัวตึงที่หลายคนรอคอย และเชื่อว่าหลายคนที่หลงรักความดิบ ความลุยความเป็นอเมริกันแท้ต้องตื่นเต้นเหมือนกันวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะที่ถูกสร้างมาเพื่อการผจญภัยโดยเฉพาะ รถที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออยู่บนถนนเรียบ รถที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อความหรูหรา แต่เกิดมาเพื่อเดินทางบนเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าขับเข้าไป นี่คือ 2025 Jeep Willys Pickup รุ่นล่าสุดที่ถูกปลุกจิตวิญญาณความบ้าบิ่นแบบยุคสงครามโลกกลับมาอีกครั้ง และพร้อมลุยทุกสภาพเส้นทางเหมือนที่มันเคยทำเมื่อหลายสิบปีก่อน แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่านี่คือรถที่ไม่สนใจว่าจะมีเลนหรือไม่เลน เพราะ Jeep Willys Pickup รุ่นปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ดีไซน์ทรงเหลี่ยม ดิบแนวออฟโรดแบบดั้งเดิมแต่ถูกปรับใหม่ให้มีความโมเดิร์นและพร้อมใช้งานในยุคปัจจุบัน ไฟหน้าทรงกลมกระจังหน้าทรงสล็อต 7 ช่องที่เป็นเอกลักษณ์ DNA ของ Jeep มาตั้งแต่รุ่นแรกสัดส่วนตัวถังที่ไม่พยายามจะทำให้เรียบหรือโค้งเหมือนรถหรู แต่ยืนยันความคมชัดแบบทหารที่ทุกคนจดจำได้ มิติตัวถังของ Willys Pickup รุ่นใหม่ได้รับการออกแบบให้มีความสูงใต้ท้องรถมากขึ้นเพื่อรองรับสภาพเส้นทางที่สมบุกสมบัน ทั้งโคลนหินแม่น้ำหรือเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าผ่าน และที่สำคัญยังเพิ่มมุมไต่มุมคร่อมและมุมลงให้ดีขึ้นกว่าเดิมทำให้การเดินทางแบบออฟโรดฮาร์ดคอร์มีความมั่นใจมากขึ้นทุกสถานการณ์ ในส่วนของขุมพลังปีนี้จี๊ปได้อัปเกรดระบบเครื่องยนต์ใหม่ให้มีความทันสมัยขึ้นกว่าเดิม โดยมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ และระบบปลั๊กอินไฮบริดที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการขับแบบทอคอหนักแต่ประหยัด รวมถึงการขับแบบลุยเงียบๆในโหมด EV สำหรับคนที่ต้องขับในเส้นทางธรรมชาติแบบไม่รบกวนสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเลือกตัวเลือกไหนเครื่องยนต์ของ Willys Pickup ก็ยังคงเน้นแรงบิดมากกว่าแรงม้า เพื่อให้มีพลังในการปีนเขาและลากจูงได้อย่างสบายใจ และมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time พร้อมโหมดปรับการขับเพื่อไต่โคลน หินหิมะและทราย ช่วงล่างของ Willys Pickup ถือเป็นพระเอกตัวจริงเพราะใช้ระบบช่วงล่างแบบเดียวกับรถออฟโรดทางทหารในอดีต แต่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทำงานได้ดีขึ้นบนถนนเรียบและการขับใช้งานทุกวัน และยังมีระบบบล็อก differential ทั้งหน้าและหลังที่สามารถควบคุมผ่านปุ่มไฟฟ้าทำให้สามารถขับผ่านอุปสรรคที่ยากที่สุดได้อย่างมั่นใจ ล้อและยางของรถคันนี้ก็ออกแบบมาเพื่อความโหดโดยเฉพาะ ใส่ยางออฟโรดแบบดอกลึกและมีขอบล้อแบบ beadlock ทำให้สามารถลดลมยางได้โดยไม่เสี่ยงยางหลุดขอบในสภาพเส้นทางสุดโหด ใครที่ตั้งใจจะนำ Willys Pickup ลงทางวิบากแบบเต็มรูปแบบรุ่นนี้ถือว่าเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นจริง ๆ มาดูในฝั่งของดีไซน์ภายในกันบ้าง แม้ Jeep Willys Pickup จะยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์รถทหาร แต่ก็มีการเพิ่มความทันสมัยเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นหน้าจออินโฟเทนเมนต์ ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางแบบแผนที่ดาวเทียมสำหรับพื้นที่นอกเมือง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และวัสดุที่ถูกเลือกให้ทนทานต่อฝุ่น น้ำโคลน